ามไปทำบุญกันตอนตีตีห้าตีสี่ตีห้า เราไม่ได้นอนมันเป็นวันเกิดพ่อมันเป็นวันเกิดพ่อดิวเองดิวมีรูปด้วย แล้วดิวอ่ะ ดิวก็เราเราไม่ค่อยได้ทำบุญแล้วปกติเราไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ทุกคนเชื่อไหม ดิวก็ถ่ายรูปเหมือนดิวเป็นคนชอบอัด story ลงใช่ไหมแล้วดิวอะถ่ายรูป ถ่ายรูปแบบจะถ่ายท้องฟ้าว่านี่ฉันอะมาฉันมาแบบทำบุญทุกคนเชื่อไหมว่าดิวถ่ายรูปติดอะไรรู้ไหม บน บนรถ ทุกคน
กระจกข้างหน้า
กระจกนี่กระจกหน้ารถดิวเป็นคนที่ชอบถ่าย story ไม่เล่นหวยวะเรื่องเพื่อนรู้หมดเลย ดิวเป็นคนชอบอัด story ใช่ไหมแบบ วันนี้ออกมาทำบุญแล้วดิวจะอัด story ลงตีห้าแล้วทุกคนดูตีสี่ ดิวเจอรูปนี้ เป็นเท้าคนสองข้าง อันนี้คือเจอกับตัวอันนี้เป็นเท้าคนสองข้าง เท้าคนเนี่ยเหมือนฝ่าเท้าอ่ะทุกคน มันอาจจะไม่เห็นมันเป็นเงาอ่ะมันเป็นฝ่าเท้าอ่ะ แล้วเราก็มองหน้ากันแล้วหลังจากนั้นดิวก็ไม่ได้ตื่นเช้าไปทำบุญเลยนะคะเพราะว่าดิวบอกเลยว่าดิวจะทำบุญให้ถ้าดิวอยากทำให้เอง เขาไม่ให้เล่าอืม
โอ้บางคนให้เล่าบางคนไม่เล่า มันแล้วแต่คนเชื่อครับ แต่ผมไม่เล่าดีกว่า
เอาแล้วทำไมไม่เล่าอ่ะ
กลัว
อืมบางคนก็เอออันนี้ไม่มันมันเป็นรายการผีไง
ไม่ไม่ไม่ อ่าตรงๆวันนี้ รูปหน้าปกแล้วผมก็โพสเฟซแล้วว่าวันนี้ผมจะมาทำรายการผีถ้าใครกลัว อย่าเพิ่งเข้ามาชมวันนี้เพราะพรุ่งนี้มันไม่จะไม่ใช่รายการผีครับ
อืม